อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อสรุป บทที่ แปด อุปมาเต้าดั่งน้ำ ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งโดยไม่ยื้อแย่ง อยู่ที่ต่ำซึ่งผู้คนรังเกียจจึงใกล้เคียงเต้า พำนักอยู่ได้ทุกสถานที่ มีจิตว่างเปล่าสงบนิ่ง มีรักเมตตา วาจามีสัจจะ ปกครองอย่างสงบเรียบร้อย ทำงานด้วยความปราดเปรื่อง เลือกสรรเวลาที่เหมาะสมในการปฏิบัติงาน เหตุเพราะไม่แย่งชิงใคร จึงไม่ผิดพลาด ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณของวิถีแห่งฟ้า น้ำมีคุณสมบัติที่เปี่ยมด้วยความกล้าหาญ มีความวิริยะรุดหน้า ช่วยเหลือผู้อื่น อ่อนโยนถ่อมตน พลิกแพลง มีมิตรไมตรี มีสัจจะและเรียบง่าย นี่คือเงื่อนไขสำคัญในการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และนำสู่ความสำเร็จในชีวิต ผู้มีเต้าย่อมไม่ทำตนลึกลับน่าฉงน สภาวธรรมสูงสุดของความดีของเขา เหมือนดั่งสายน้ำที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งโดยไม่ยื้อแย่ง การไม่ยื้อแย่งไม่ใช่อยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย แต่กลับจดจ่ออยู่ที่การจุดประกายคุณสมบัติทั้งเจ็ดของน้ำ เขาจะปฏิบัติงานอย่างสุดความสามารถ ผู้ที่ทำเช่นนี้ได้ เพียงเพราะเขาสามารถปล่อยวางตัวฉันลง ปล่อยวางการยึดมั่นถือมั่น เหตุเพราะไม่ยื้อแย่ง คนทั้งโลกกลับไม่สามารถชนะเขาได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด